น้ำอยู่ไหน
โอ้ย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  โอ้ยโอ้ย โอ้ย ไอ้เนี่ย
หนูดาเจ็บหรอก
ถ้าเล่นโทรศัพท์มากจะเป็นไร ฮะถ้าเล่นโทรศัพท์มากๆตาเป็นไร ตาทำไม ตาเป็นไง ตาอะไร
นี่น้ารู้ไหมว่าโรงเรียนหนูมีคนติดกี่คน
ตาเจ็บ ทียังไม่พูดปะตบ
น้ารู้ไหมโรง
เล่นโทรศัพท์แล้วทำไม เร็วๆ ตาเป็นไร เร็วๆ สวยไหมน่ะ อินเล่นโทรศัพท์แล้วเป็นไรตาอะไร
ตาเจ็บ
แล้วนอนเจ็บตาไหม ดูหน้ามันเข้าไปนะคะดูหน้าเด็กดื้อนะคะนี่ดื้อมากๆลิงนะคะ ดูหน้ามันนะคะลิง ใส่ขนตาปลอมมาทำไมอะ ใครไม่ใส่ขนตาปลอม ฮะ มึงใส่ขนตาปลอมมาทำไม นี่ดู ขนตาปลอมเอาไหม เอาขนตาปลอมออกมา ใส่ทำไมขนตาปลอมอะ เล่นตั้งแต่เด็กเลยเหรอ เล่นไหม <laughs> ไหนดูตาหน่อยแต่ขนตาปลอมมากระพริบกระพริบดิ กระพริบกระพริบก่อนพริบพริบอย่างเงี้ย พริบดีๆนะจะดูว่าออนใส่ขนตาปลอมไหม
พิมพิม
พริบสิเออพริบพริบเข้าเร็วๆไหนดูดิออนออนใส่ขนตาปลอมไหมเนี่ย เร็วๆ ไอออนนี่มันดื้อว่ะ เอฟใส่ขนตาปลอมมาลูก ว้ายเจอผีเหี้ย ใส่ขนตาปลอมเหรอ นี่ผิวนี่ได้แอฟริกามาหรือเปล่า <laughs> ออนขา ออน ออนจ่าตาสวยไหม คิ้วสวยไหม ร้องทำไม ร้องทำไมก่อน เดี๋ยวก็ถีบยันโคมไปนู่น เฮ้ อินเอามาดิ ไอออนเล่นทูบ